เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยคอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงแข่งฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง
สวัสดีครับ อยู่ผมเบนเนเวอร์สตีนนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Bully กันนะครับ โชว์ความเกรียนก่อน โชว์หัวเกรียน เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ ซูม เกรียน เกรียน เดี๋ยวโชว์เกรียน หัวเกรียนละ เกรียนเถื่อน เยอะ <laughs> จะไปไหนสัตว์มึง เมื่อกี้กูเห็นนะมึงทำอะไรอ่ะ <laughs> ที่จริงมันไม่ทำอะไรหรอก ผมอยากมีเรื่อง เฮ้ยอะไรล่ะ พูดอะไร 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 พูดอะไรล่ะ จะเอาไหม อย่าขัดขืนนะ อย่าขัดขืน อะไรอ่ะ เอา ซ่า พวกเด็กเนิร์ดอยู่ใต้การปกครองของเราแล้ว เหมือนพระเจ้าเลยตอนนี้ อาจารย์ครับ คือผมอยากจะถามทางไปเรียนนะครับ คือผมขาดแคลนตังค์จริงๆนะ ขอสักบาทสองบาทเถอะ อะไรอ่ะ ขอยืมตังค์แค่นี้ อาจารย์ครับอย่าเพิ่งฟังผมก่อน ผมไม่มีตังค์ ผมก็อยากจะมาขอยืมตังค์แค่นี้เอง ไม่ได้มีเจตนาเลยนะ ผมไม่ได้อยากขโมยเลยนะ เฮ้ย อะไร กูจะเข้าเรียน วิชา พากบ ถ้ายังไม่กินข้าวอย่าเพิ่งเล่นนะครับ เพราะมันแบบค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึง แบบมันให้เหมือนผ่าชีวิตกบ เอ้ยไม่ใช่ปลานี่หว่า เหมือนจะให้ดูเครื่องในอ่ะ แบบมันน่า นัก เย่เสร็จไปหนึ่งครับ ควักลูกตา ทำไมต้องผ่าด้วยวะ ผมไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมมันต้องผ่าด้วยอ่ะ ปลาไปทำอะไรผิด สแกนถุงลม อาจารย์แม่งบ่นอะไรวะ เทคยัวท่ายถอย อะไรของแม่งก็ไม่รู้ แล้วก็ เดี๋ยวทำเรื่อยๆ สบายๆง่ายๆครับ ปลาเขาก็มีหัวใจเหมือนกันนะทำไมมาทำกับเขาอย่างนี้อ่ะ อันนี้คือปลาจานใหญ่ เย้บรรลุ เยี่ยม ได้เสื้อมาใหม่แล้ว เธอมานี่ดิมานี่ดิมานี่มานี่มานี่ มานี่ดิ เดี๋ยวผม หากล้วยกิน อยากได้กล้วยขอหยิบกล้วยสักครั้งเถอะไม่อยากแดกแอปเปิ้ล กล้วยเอ้ามานั่งทำไมกูอยากแดก เอากล้วยมาเย่ กล้วยมันดีตรงที่แดกแล้วทิ้งไหนก็ได้ ไปละ สัตว์ แล้วก็รอให้คนมาเหยียบ เฮ้ยมึงเล่นอะไรกัน มานี่หน่อยมานี่หน่อย มา มา มาวิ่งมากล้วยอยู่นี่วิ่งมา ไอ้สัตว์กระทืบกระทืบ โอ้ยไอ้ที่ว่ะ เฮ้ยแมว นี่อยากกินไหมจ๊ะ นี่เธอฉันมีอะไรจะให้เธอน่ะเป็นกล้วยอ่ะเป็นกล้วยอ่ะ โอ้ยไปแล้ว คติประจำใจของ Bully ก็คือแกล้งเด็กเตะหมาสกัดขาคนแก่ท้าผู้หญิงต่อย จะมีเลย อาจารย์ครับผมมีอะไรอยากให้อาจารย์กินอ่ะมันเป็นแอปเปิลลูกน้อยๆอ่ะ ไปเรียนวิชาเย่ music คนหวังดีอ่ะทำไมอาจารย์ถึงทำกับเราได้ขนาดนี้ คนอยากให้อาจารย์แข็งแรงเลยให้กินแอปเปิลแค่นี้เอง อย่าบ่นครับกูอยากเรียนแล้ว กูอยากเรียน นี่ได้ตีกลองแล้วได้เป็นเออสักซี แป๊ะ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  เอา เอา กดพร้อมกันไม่ได้เหรอ อะไรแม่งโกงบนอะ เอา กดไม่ได้ อันนี้ไม่รู้ว่ามันให้กดตัวอะไรนะครับ เอาอะไรวะ คอนติเนต เอา เฮ้ย อะไรของมันอะ เอาค้าง เอา <laughs> ไอ้เหี้ย จบเลย จะกดมั่วๆ <laughs> คงจะไม่มีอะไรที่มันมา อ๋อ อีผ่านบรรลุ บรรลุ <laughs> โอ้ยโอ้ย ที่วะ ผ่านมาได้ไงวะ อะไร มานี่ดิ จะเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่า จะเอาไหมล่ะฮะ อาจารย์ครับ มันจะต่อยผมแน่นอนเลยเนี่ย อะไรล่ะ จะเอาไหม เอาไหม เฮ้ย อาจารย์อย่าพึ่งดิ อย่าสอด อย่าสอด คืออาจารย์ช่วยฟังผมก่อนได้ไหมครับ คือ แบบว่าผมไม่ได้จะหาเรื่องเขานะครับ อาจารย์ เอ้ย แหลก คืออาจารย์หยุดฟังผมตรงนี้ก่อนนะ ไอ้อะไร ผมไม่อยากจะไปตัดหญ้าอาจารย์อะ อาจารย์เข้าใจผมปะ หนีรอดแบบชะงนชะงัน จะกลัวทำไม นี่นะ เห็นนี่ว่าอาจารย์ <laughs> โอ้ยช่วยด้วย คือผมเห็นไฟไหม้ตรงตูดอาจารย์นะครับ ผมก็เลยไป ช่วยดับไฟให้ คือทำบุญได้บาปจริงๆ โอ้ย มีดักหน้า เจอซิกแซก โชะ โอ้ย พี่ยักษ์ช่วยด้วย บอมบาชิต้าบอมอาจารย์ คืออาจารย์ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลง Facebook ให้นะ เร็วๆดิอาจารย์รีบๆแอปหน่อย อย่าเหนื่อยดิ เดี๋ยวจะถ่ายรูปลง Facebook โอ้ยช่วยด้วย มีอารมณ์อยากเตะฟุตบอลอยากเป็นโรนัลโด้ครับ ไอ้อัดเด็กอีกเวน แค่นี้กูจะหนีไม่หวานไม่ไหวละ เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย กูหนีรอดยังหนีรอดแล้วกูรอดแล้ว รอดแล้วเรา <laughs> นี่ไปทำภารกิจอะไรวะ The Egg รีบทำเลย เปิด นี่เอารถคันนี้ดีกว่าช็อปหนึ่ง นี่คือต่อย ช่วงจิมมี่บอยโชว์เส้นเอาไอ้สัตว์อุ้ยพลาดจักรยานผ่านผล อะไรอ่ะ โอ้ ข้างนอกแม่งมีตำรวจอีกน่ากลัวเก่าอีก ไอ้สัตว์เฮดช็อตเลยมึง ตำรวจเอ้ย อย่าเล่นผ่านผลนะเอ้ยเอาลงไม่ได้ตำรวจ จะมายืนบังดิครับ ก็มันลงไม่ได้อ่ะคือต้องให้ผมต้องขับรถก่อนดิเดี๋ยวผมจะลง โอ้ยโอ้ยจี้เฮ้ยไอ้สัตว์ก็โดดขึ้นไม่ได้อีก สเก็ตบอร์ดลื่นเท่าไหร่อะรู้จักอะ คือตำรวจฟังผมก่อนนะครับ น่ะจับมันนี่ตำรวจจับมันมันชน จับมัน จับใช่มันขับรถชนตำรวจได้ยังไง จิมมี่ซุ่มดูเก่งนะโอ้ เหินเลยสัตว์ เดี๋ยวหาร้านขายเสื้อผ้าก่อน ต้องปลอมตัวเป็นพวกมันนะครับถึงจะทำภารกิจของมันได้ อยู่ไหนวะร้านขายเสื้อผ้า เจอละ แกล้งเด็กเตะหมาสกัดขาคนแก่ เนี่ยแหละเท่แล้วสัตว์ หวยเสื้อตัวเก่ายังเท่กว่าเลย แต่ต้องจำใจนะครับ ต้องจำใจ ไอ้สัตว์ นะ ต้องรีบแล้ว อ้าวแล้วคนเฝ้าไปไหนวะว่าจะยิงหน้าแม่งหน่อย มันทะเลาะกันแล้วมันก็เฮ้ย สาวกใหม่มาแล้วจิมมี่บอย เดี๋ยว ไปไหนวะ อันหนึ่งให้ทำอะไรปล้นนะ เหี้ยอะไร กูยังเด็กอยู่ยังไม่ถึงขั้นปล้น ให้ซื้ออะไรวะ น่าจะเป็นซื้อสเปรย์วะ อ๋อซื้อไข่เรายังไม่มีไข่ เรียบร้อยครับ รถจักรยาน ไม่ไปตรงไหนวะ เอา ใช่อย่างนี้แหละ ตรงนี้เมืองจะใหญ่ขึ้นนะครับ โอ้ จิมมี่บอยโชว์เส้นนะ เฮ้ย อย่ามาขวางทางเลยว่าเกะกะ เฮ้ยกูมาถูกทางเว้ยเนี่ยกูหลงทางเว้ยเนี่ย ทางนี้แหละ เฮ้ยสกูตเตอร์ สัตว์ทางเปลี่ยวด้วยสกูตเตอร์กูไอ้สัตว์ สัตว์ตำรวจ เฮ้ย เฮ้ยตำรวจช่วยด้วย อย่า ตำรวจมันจะจับรู้ปะ เย้กูหนีรอดแล้ว กูหนีรอด ทำอะไรวะเนี่ย ฮะบวกโอ้ย อ๋อจะเข้าแก๊งมันได้มันต้อง สดใช่ไหม โดนเก็บไปหนึ่งครับ เฮ้ยหมดตีนมากไปละ ติ่ม เด็กติ่มแบบ นี่หมดพลังไอ้สัตว์เอาไข่มา กินแล้วมีพลัง นี่เอา แดกไว้ยัดปาก หนีเหรอจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนเอา จะไปไหนจ๊ะ นี่โดนหมัดปราบมารนะครับ ให้กูออกไปได้ยัง มันคือให้ทดสอบนะครับว่าเราเข้าแก๊งมันได้หรือเปล่า ทุย เปิดไอ้สัตว์ เอาเปล่าเอาเปล่า คือเราเป็นศัตรูกับมันแล้วไงตอนนี้ กูเอาไข่มาให้เฉยๆมึงกระทืบกูทำไมอ่ะ ช่วยด้วย <laughs> อาจารย์ไม่อยู่ สกูตเตอร์กู อุ้ยจะมากเกินไปแล้ว ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดกูตายขึ้นมาจะว่าไงเนี่ย มึงคิดว่าถ้าเกิดกูตายขึ้นมากูจะว่าไงคนอื่นจะดูกูเป็นยังไง ตำรวจช่วยด้วยมันรุมอ่ะกาก ตำรวจช่วยด้วย เอา สัตว์ไม่จบใช่จับมือ shake hand เราพวกกันน่ะ สัตว์ ไปกูจะกระทืบแม่งต่อกวนตีนกูอ่ะ หลับเลยสัตว์ โอ้โหแม่งเอ้ย มากเกินไปแล้ว บวกว่าบวกว่า เออไกลละไป เมื่อกี้แม่งเดินเข้ามาทางนี้นะเว้ย เฮ้ยทำไมประตูตรงนี้แม่งไม่เปิดวะ แม่งมีพลังป่าวะ <laughs> คนชอบไปนอนกลางถนนครับเขาเมานะครับ รีบกลับบ้านไปนอนดีกว่าสกูตเตอร์ขโมยเขามาคันนี้ มาทางลัดครับ ไปไหนต่อวะเนี่ย เข้านอนดีกว่า จะ หลายทุ่มละ ต้องเดี๋ยวแม่งมีคนมาขโมยต้องเอาไปจอดไว้ข้างบน ต้อง ทำตัวเป็นจิมมี่บอยคนเดิม ไม่ใช่ตัวนี้ บนมีเสื้ออะไรบ้าง สเกลตัน เริ่มเทแล้ว แล้วก็ ขอขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ ทุก subscribe นะครับผมครับ